ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาปลูก ฟัก แฟงครับแฟง ผลใหญ่ ลูกผสมนะครับ ปลูกแฟงแล้วก็ปลูกแตงโม ก็ดาวเรืองครับ ผมก็จะเอาน้ำนี่มาแช่ เอาเมล็ดมาแช่น้ำ16 ชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวโพด ซึ่งแช่ไว้นานละมันเริ่มออกเม็ดละเดี๋ยวก็ จะเริ่มทำการปลูกนะครับ บางเม็ดก็ออกบางเม็ดก็ไม่ออก ครับอันนี้20 บาทครับถุงละ20 บาท ครับแช่น้ำ16 ชั่วโมง วันนี้ก็ได้ซื้อมะนาวแป้นมา ต้นหนึ่งก็ ต้นนี้นะครับ150 บาท อันนี้มะละกอ5 ต้น 100นะครับ ต้นเท่านี้ แล้วก็พริกนี่ต้น30 บาท ผมก็ซื้อเตยหอมมาด้วย เตยหอมก็30 บาทนะครับ2 ต้น50ครับแล้วก็มะละกอ พริกนี่สีม่วง2 ต้น50เหมือนกัน ถ้าต้นเดียวนี่30ทั้งหมดนี่ก็300นะครับจะลองปลูกทีละนิดทีละหน่อย แต่จะไม่ลงทีละเยอะๆเราจะต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ พริกหลังบ้านนี่ <coughs> ตั้ง ตอนที่ อันนี้พริกที่ปลูกที่แปลงนะยังต้นเล็กอยู่นะครับ แต่ตอนที่ผมเอามาลงนี่ใหญ่เลยนะครับทีแรกมันเล็กกว่า อันนี้ประมาณวันที่5 พฤษภานะครับ วันนี้จะปลูกแตงโม แฟง ก็ดาวเรืองแล้วก็ข้าวโพด ครับเดี๋ยวคลิปต่อไป ถ้าปลูกแล้วเดี๋ยวจะอัดให้ดูเรื่อยๆนะครับ